ภาพเก่าเล่าเรื่องกับ Siam Renaissance ตอน ราชอาณาจักรสยาม ณ พระราชวังฟงแตนโบ เรื่องราวของเครื่องมงคลราชบรรณาการสยาม ณ พระราชวังฟงแตนโบ เหตุการณ์ทุกอย่างนั้นเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์มีความตั้งพระราชหฤทัยอย่างแรงกล้าที่จะสร้างสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศ และส่งเสริมการค้าขายของราชอาณาจักรกับประเทศมหาอำนาจตะวันตก โดยที่ยังคงรักษาความเสมอภาคระหว่างกันไว้ ทรงแสดงพระราชประสงค์ในการทำการค้ากับฝรั่งเศสผ่านทางกงสุลฝรั่งเศสที่สิงคโปร์ แต่ก็มีเหตุขัดข้องหลายประการ เช่น การเกิดกบฏไต้เผงในประเทศจีน และสงครามไครเมียในยุโรป จึงทำให้สยามต้องรอคอยท่าทีของฝรั่งเศสอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งก่อน ในท้ายที่สุด เมื่อทางฝรั่งเศสเห็นว่าตนได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสยาม อีกทั้งเซอร์จอห์นบอลริง ราชทูตอังกฤษ ได้ลงนามในสนธิสัญญาที่บางกอกไปเรียบร้อยแล้ว ฝรั่งเศสคงจะเสียเวลาอีกต่อไปไม่ได้ ในที่สุด ชาลส์เดอมองตินยี กงสุลฝรั่งเศสประจำนครเซี่ยงไฮ้ จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้มีอำนาจเต็ม เดินทางไปบางกอก พร้อมด้วยกองกำลังราชนาวีฝรั่งเศส เพื่อเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายเครื่องมงคลราชบรรณาการ อันรวมถึงพระสาธิสลักษณ์ พระจักรพรรดินโปเลียนที่สาม และพระจักรพรรดินีเออเชนี เมื่อการพระราชไมตรีระหว่างสยามและฝรั่งเศสได้มาถึงจุดสูงสุด รัฐบาลสยามในพระนามของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีดำริที่จะส่งคณะราชทูตสยาม พร้อมเครื่องมงคลราชบรรณาการ เดินทางไปถวายแด่พระจักรพรรดิและพระจักรพรรดินีฝรั่งเศส ซึ่งกระทรวงต่างประเทศฝรั่งเศส และราชสำนักพระจักรพรรดินโปเลียนที่สามก็ตอบรับเป็นอย่างดี คณะราชทูตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เข้าเฝ้าพระจักรพรรดินโปเลียนที่สาม และพระจักรพรรดินีเออเชนีอย่างเป็นทางการ ในห้องลาซานเดอบัน หรือห้องเต้นรำ ณ พระราชวังฟองแตนโบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ และได้นำเครื่องมงคลราชบรรณาการทั้งหมด ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ทั้งต่อพระจักรพรรดิ พระจักรพรรดินี และต่อมกุฎราชกุมารแห่งฝรั่งเศส หนังสือพิมพ์ Le Moniteur Universel ได้เขียนไว้ว่า ตั้งแต่ช่วงกลางวันเป็นต้นมา เจ้าพนักงานสองนายที่กำกับดูแลพระราชสารและเครื่องมงคลราชบรรณาการของพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ของสยาม ได้เดินทางมาถึง พวกเขาได้แกะกล่องเครื่องมงคลราชบรรณาการและนำออกจัดแสดงไว้ ในส่วนของพระราชพิธีถวายพระราชสาร เริ่มในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากที่ท่านราชทูตกราบบังคมทูลเนื้อความในพระราชสาร ที่แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาฝรั่งเศส โดยบาทหลวงลาโนดี จึงถวายเครื่องมงคลราชบรรณาการที่ทอดวางอยู่บนโต๊ะ โดยหนังสือพิมพ์ Le Moniteur Universel ได้พรรณนารายละเอียดเครื่องมงคลราชบรรณาการชิ้นสำคัญ ที่บรรดาพระราชวงศ์ต่างสนพระทัยในความงามว่า ในบรรดาของที่นำมาถวายแด่พระจักรพรรดิ พระจักรพรรดินี และเจ้าชายมกุฎราชกุมารนี้ ดูเหมือนว่าพระเจ้าแผ่นดินสยามทรงต้องการถวายพระราชสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพระราชอำนาจอันเกรียงไกร สังเกตได้จากพระมหามงกุฎ มีกันเจียดจรสองข้าง ทำด้วยทองคำประดับอัญมณีที่มีค่ายิ่ง ดังรูปที่เรานำมาให้ชมกันในวันนี้ โดยนอกจากพระมหามงกุฎแล้ว ยังมีพระแท่นราชบัลลังก์ พระราชยาน เครื่องประดับอานม้า คลุมด้วยตาดทองและประดับอัญมณี พระกฏผ้าไหม ซึ่งมีหนึ่งถึงห้าชิ้น ถุงผ้าตาดทองสำหรับใส่พระแสงราชศัตราวุธ พระแสงหลากหลายชนิด และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกทองคำลงยา รัดพระองค์กุดั่นประดับเพชร สังวาลลายกุดั่นประดับทับทิม พระธรรมรงค์นพเก้า กำไลข้อพระกรทองคำรูปมังกร ภาชนะที่ทำจากทองคำลงยาสีต่างๆอีกมาก หรือผ้าปูมต่างๆที่มีลวดลายเบาบาง ผ้าไหมลายทองแล่งมีความประณีตมาก ส่วนพระแสงราชศัตราวุธ มีการประกอบอย่างงดงาม ประดับตกแต่งอย่างมีรสนิยม อย่างเช่น พระแสงดาบญี่ปุ่น พระแสงหอก พระแสงตรีศูล โดยเฉพาะพระแสงกริชองค์ใหญ่ด้ามทองคำประดับอัญมณีที่ถวายแด่มกุฎราชกุมาร และพระฉายาลักษณ์จำนวนสองรูปของพระเจ้าแผ่นดินและสมเด็จพระบรมราชินีอัครมเหสีของพระองค์ โดยเครื่องมงคลราชบรรณาการส่วนใหญ่ถูกนำมาจัดแสดงอยู่เต็มสองห้องแรกของพระตำหนักพระเจ้าหลุยที่สิบสาม กล่าวคือในห้องรับรองและในห้องโถงขุนนาง แต่ในความเป็นจริงแล้วบัญชีรายการที่เจ้าพนักงานราชสำนักฝรั่งเศสได้ทำขึ้นทูลเกล้าถวาย หลังจากราชทูตสยามได้ถวายเครื่องมงคลราชบรรณาการแล้ว ไม่ปรากฏรายการทั้งหมด มีรายการบางส่วนได้หายไป ได้แก่เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก พระแสงกระบี่องค์หนึ่ง พระแสงกรรไกรทำด้วยเหล็กกล้าคร่ำทองคู่หนึ่ง และพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดินและสมเด็จพระบรมราชินี เพราะถูกจัดให้เป็นของใช้ส่วนพระองค์แทน หรืออาจถูกจัดเก็บรักษาอยู่ในรายการพิพิธภัณฑ์ห้องจีนของพระจักรพรรดินีเออเชนี ณ พระราชวังตุลส์ลอรีก็เป็นได้